สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ได้มีพระราชดำริให้จัดทำแปลงเรียนรู้การผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าว ในโครงการกำลังใจ ณ ทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมเขาพริก จังหวัดนครราชสีมา เพื่อน้อมนำแนวพระราชดำริ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและเป็นไปตามพระราโชบาย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ในการสืบสาน รักษา และต่อยอด
ซึ่งศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ ก็ได้เข้ามาดำเนินการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการทำนา การผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว และการแปรรูปข้าวต่างๆนะคะ ให้กับนักโทษที่ใกล้จะพ้นโทษนะคะ เพื่อนำไปใช้ในการประกอบอาชีพหลังจากที่ออกสู่สังคมไปแล้วนะคะ
ผู้ต้องขังก็สามารถที่จะเป็นวิทยากร แล้วก็ถ่ายทอดความรู้องค์ความรู้ตรงนี้ที่ได้รับจากกรมการข้าว ให้กับประชาชนและนักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาดูงานด้วย
นอกจากนี้ยังได้ดำเนินโครงการศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ในพระราชดำริ ณ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี โครงการแปลงเรียนรู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ดี และแปรรูปข้าว สนองงานในโครงการสวนพระองค์ เก้าศูนย์แปด ณ วัดใหม่สันติ จังหวัดนครราชสีมา และโครงการพัฒนาการผลิตข้าวคุณภาพดี ในบริเวณพื้นที่ดำเนินงาน โครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์ จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งต่างก็เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้การทำนา และการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ให้แก่ประชาชนทั่วไปที่สนใจ และมีเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี ไว้ใช้ในชุมชนอย่างเพียงพอทุกฤดูการเพาะปลูก